สวัสดีค่ะ ช่องบรรทมกกอกนะคะ วันนี้จะพามาดู บ้านกวนบุญ วิถีชีวิตชาวบ้านค่ะ ตีข้าวก็คือฟาดข้าวบ้านเฮานั่นแหละค่ะ มา <laughs> เฮ้ยช้างฮาน คุดกระปูบ่ สายเบิ่งหนูพี่น้อง พี่น้องเอ้ยอันยายท่มละพามาเบิ่งคุดกระปูเด้อ สายเบิ่งหนูกระปูหาได้หลายหาได้ โอ้โหกระปูหน้า โอ้
ปูนาให้เบิด
ปูหน้าทางเบิด ได้หลายได้หลาย อีเด้อค่ะการฟาดข้าวคือสมัยโบราณแต่ก่อน มามามาตีเขาเบิ่งแม่ เอาหลายๆคน เอาหลายๆคน
เออตีดาวเขาอยากไปบ้านกกอกต่อได้
หน้าไผ่มื้อนี้น่ะ เข้าไผ่ ฮะ อ๋อ